กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของศาสตร์พยากรณ์ครับวันนี้เป็นรายการสดนะฮะคุณผู้ชมสามารถ เอส เอ็ม เอส ส่งคำถามมาได้ที่ สี่หกสี่สองเจ็ดเจ็ดสอง พิมพ์ชื่ออายุและคำถามนะฮะส่งมาที่ สี่หกสี่สองเจ็ดเจ็ดสอง ส่วนใครที่อยากจะพูดคุยร่วมทำบุญทำบุญพระป่า
ครับ
กฐินหรือกฐินหรือพระป่า
กฐิน
แล้วต่างกันไงนะ
ต่างกันกฐินนี่เฉพาะออกพรรษาได้หนึ่งเดือน
เออภายในหนึ่งเดือน
ผ้าป่านี่ได้ทั้งปี
อ๋อภายในหนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษาทำกฐินได้เออ
ใช่ อ่าถ้าเลยไปก็ไม่ใช่กฐิน
ก็เป็นทำบุญทำบุญเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือนกฐินจะมีบุญมากกว่าเพราะว่ากฐินนี่จะเป็นการถวายผ้าเพื่อให้พระผู้สงฆ์ได้ทำการการกฐินเพื่อจะได้มีสิทธิ์อะไรต่างๆหลายอย่างเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์เขา
ทำไม เพราะอะไร อ๋อส่วนพระป่า
อ่าภิกษุสงฆ์ ผ้าป่าก็เป็นการทำบุญที่เหมือนกับเอาอะไรของเขิงไปถวายธรรมดาทุกปีทำได้หมดแต่
อ๋อทำได้ทุกวันพระป่าเนี่ยอ๋ออืม
ใช่ใช่แต่ต่างกันกฐินบุญจะเยอะกว่า
โอเคทำทำบุญทอดกฐินร่วมกับอาจารย์ยักษ์นะฮะที่วัดท่ากลุ่มจังหวัด
จังหวัดสุพรรณอำเภอดอนเจดีย์แต่ถามว่ากฐินของเราเนี่ยมันไม่ใช่กฐินธรรมดาเพราะถวายพระ
สุพรรณบุรี
ประธานเนื้อหยกด้วยมันจะ
อ๋อ
จะจะได้สองเด้ง
ส่วนแล้วใครที่อยากจะได้อะไรนะพระ
พระหยกเล็กก็เพื่อไปอ่า
พระหยกจำลอง องค์ขนาดเท่าไหร่หน้าตัก
หน้าหน้าตักสามนิ้วแต่องค์ฐานห้านิ้วแต่สวยเป็นหยกของ ทางเขมรเขาไม่ใช่ทางแม่น้ำโขงเขาอะทางลาวอะนะครับสวยถ้าพอดีไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดู
ตกลงเขมรหรือโขง
ของพม่า อยู่ระหว่างพม่าไทยลาวมันอยู่อยู่ริมแข่ง
มีทั้งลาว เขมรพม่า
<laughs> เพราะว่าแม่น้ำโขงนี่เป็นแม่น้ำสามประเทศที่มันชนกันตรงสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็อยู่แถวนั้นนายกนะ <laughs> ผมใกล้นะเขาบอกตกลงมันอยู่เขตพม่าหรือเขตเขตลาวเขาบอกมันเป็นแม่น้ำโขงที่อยู่ฝั่งเขตลาวสีมันจะเข้มเข้มเข้มเขียวเลยพอดีไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดู
เพราะว่าผสมสีเอง
ครับพอดีมือหนักหน่อยเลยเข้มเลย
เป็นหยกเป็นหยกแม่น้ำโขงก็คือถ้าใครทำบุญร่วมทำบุญหมื่นหนึ่ง
ครับ หมื่นหนึ่งเป็นประธานที่จะสร้างพระมันหยกด้วยกัน
โอ้เดี๋ยวออกรายการไปแล้วแล้วมีกี่องค์อ่ะ
มีมีได้มีก็องค์พระห้าหมื่นก็ห้าองค์ ห้าคน
มีมีอยู่แค่ห้าองค์เนี่ย
มีมีแต่ไปถามที่ทางที่เขาแกะสลักพบมันเป็นงานฝีมือแกะเลยนะเขาบอกก็ได้สิบองค์ก็ได้เขาว่าอย่างนี้
โอ้มีไม่คือมีไม่เยอะ
มีอยู่ มีไม่เยอะครับมีน้อย
โอเคโอเคใครจะร่วมทำบุญที่แบบรับ
ทั้งพระมหากฐินด้วยและพระด้วย
พระ พระจำลองเนี่ยก็องค์ละหมื่นทำบุญหนึ่งหมื่นบาทก็อาจารย์ยักษ์ก็จะมอบให้
ครับ อ่าฮะ ครับ
โทรถามรายละเอียดอาจารย์ยักษ์ที่ ศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
ห้าหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งแปดเก้า ครับ และก็ สิบห้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะฮะใครจะร่วมเดินทางไปกับอาจารย์ยักษ์ไปทำบุญแสวงบุญเนี่ยนะฮะที่พุกามมันดาเลอินเล
อืม อืม พุกามมันทะเลอินเล
ที่ประเทศพม่านะฮะท่องเที่ยวสไตล์อาจารย์ยักษ์สนุกสนานเฮฮาและก็ได้พบประสบการณ์อัศจรรย์
ครับหลายอย่างเลยแล้วเดี๋ยวจะผูกดวงพิชัยสงครามให้ด้วย
เยอะแยะ ผูกไว้ตรงไหนฮะ
ก็จะผูกไว้รอบเอวเขาเนี่ย ก็คือเวลาคนเราเวลาดวงชะตามันไม่ดีก็จะทำพิธีผูกให้แล้วก็เอาไปทำพิธีสวดที่พม่าเลยแต่ละที่
อ๋อ
เพราะเราไปกันนี่มันไปเจอทั้งเรียกว่าสามสิ่งมหัศจรรย์ของพม่าเขามีห้าใช่ไหมมันจะอยู่ที่ย่างกุ้งสองใช่ต้องไปห้าที่
ที่เขาว่ากันว่าต้องไปใช่ไหม ที่พุกามมันดาเลอินเลนี่ไปครบ
อืม อ่าอ่าครบไปสามแล้วเดี๋ยวพอปลายเดือนมกราเข้ากุมภา
อืม อินแขวนใช่ไหมที่ขาดไปอินแขวนกา
อ่าใช่เพราะเดี๋ยวพอปลายเดือนมกราเข้ากุมภาถึงจะมาที่ย่างกุ้ง
อืม
ย่างกุ้งอินแขวนอันเดเลอีกทีหนึ่งจัดสองช่วงก็จะครบห้าเลย
อื มอ๋อมันมันมีสองช่วงเหรอฮะ
ใช่มีสองช่วง
อืมอืม
แต่ช่วงอันนู้นก็อันนั้นก็มันเหมาะสำหรับคนที่และอย่างไปตรงนู้นคราวแล้วชาวที่กลุ่มที่ไปคราวแล้วก็ยังไม่ได้เจอท่านกิติวราคือหนึ่งในเถระของพม่าแต่นี่เรากล่าวว่าไปคราวนี้ได้เข้าไปพบท่าน
อ่า โอเค
จะได้เอาพระธาตุมาด้วย
อ๋อโอเค
นะฮะ
ดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน Facebook ของอาจารย์ยักษ์ก็ได้นะพิมพ์จิรศิทฏ์แสงวิไลนะฮะจะเห็น
ครับ ครับหรือว่าจะพิมพ์อาจารย์ยักษ์กระพานเดินเรือหรืออะไรก็ได้เจอหมดไปถามพี่
เจอหมด นะฮะ
Google ก็ได้พี่ Google
หรือโทรศัพท์หาอาจารย์ได้ครับเอาละครับมาตอบคำถามกันนะฮะที่คุณผู้ชม
อืม อ่าว่าไป
เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะฮะ
ครับตอนนี้ก็หวัดดีแฟนรายการก่อนเขาบอกถ้าอาจารย์ยักษ์มา
ยังไม่ได้หวัดดีอีกแล้วฮะ
ฮะยังยังเขาบอกว่าทักทายทักทายเขาถ้าหวัดดีเดี๋ยวหวัดดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ <laughs> อะไรทักทายทักทายทางว่า
ทักทายใครฮะ
ก็แฟนรายการเราเขาบอกอาจารย์ยักษ์มาวันนี้ไม่ได้เจอนานแล้วให้ทักทายกันด้วยเออเราก็ทักแล้วก็ทายอะไรเอ่ยนี่ไงทักแล้วก็ทาย
อะไรเอ่ยนะฮะคุณพานุพงศ์อายุห้าสิบปีโชคลาภมีไหมครับ
อ่ะ อ่ะ โชคลาภเหรอ จริงๆดวงนี้เขาจะมีเรื่องกังวลเรื่องของอะไรเรื่องของชีวิตคู่เรื่องความรักมากกว่ามั้งเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินมีโอกาสได้ครับมีการเสี่ยงแต่ว่าต้องให้คนรักหรือคู่เป็นคนหยิบให้ครับให้แฟนเป็นคนหยิบให้
หยิบอะไร
หยิบหวยอ่ะ
อ๋อ
หยิบหวย
อือหือ
อืมสงสัยคนนี้มีเชื้อจีนแฟนมีเชื้อจีนนะ
เดี๋ยววางตรงนี้นะฮะ
อ่าวาง
คุณพานุพงศ์เออไปแล้วนะฮะ
อืม
ถ้าจะมีโชคลาภต้องให้แฟนซื้อให้
ครับ
คุณสมชัยอายุหกสิบสี่ปีสุขภาพเป็นไงครับ
ไม่ค่อยดีครับดวงนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะระวังพวกพวกเส้นพวกกระดูกอะไรประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเขาเรียกว่าป่วยเรื้อรังนะเพราะนั้นดวงคนนี้ต้องเหมือนกับว่าพยายามไปเขาเรียกว่าทำอะไรทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ที่มันถูกฆ่าถูกทรมานนะครับให้ทำบ่อยๆนะครับเพราะงั้นดวงนี้เขาเรียกว่าอีกหน่อยมันจะป่วยเรื้อรังป่วยนานหาย
ปล่อย ไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ปล่อยปลาก็ได้
ปล่อยปลา
นะเพราะถ้าชีวิตโคกระบือเนี่ยส่วนมากเราปล่อยแล้วเนี่ยเราไม่ไปดูอ่ะเหมือนซื้อแล้วปล่อยเป็นภาระของวัดของพระไปอย่างเงี้ยเนาะเพราะนั้นต้องไปดูเขาตลอดจนกว่าเขาจะตายปล่อยปลาก็ปล่อยไปเลยเขาไปไหนก็ไปเรื่องเขา
โอ้ แล้วถ้าปล่อยปลาล่ะ อือฮะ
ปล่อยแม่น้ำนะอย่าปล่อยสระ
อ่า
ปล่อยสระเดี๋ยวโดนซ้อนมากินอีกเนาะปล่อยปล่อยแม่น้ำ
นะคุณคุณสมชัยไปทำแบบนี้ซะนะทำบุญประเภท
อ่าปล่อยสัตว์ที่มันถูกฆ่า
คือบุญเนี่ยมีหลายประเภทนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นบุญที่จะต้องใช้เงินเยอะ
นะ อ่าใช่บุญมีสิบอย่างเขาเรียกบุญกิริยาสิบ
อืม
นะก็คือการบริจาคทานรักษาศีลเจริญภาวนานะอนุโมทนาบุญอย่างเนี้ยผมไป
อืม
ทำพระกฐินกันเขาก็สาธุเขาก็ได้บุญเหมือนกันเขาเรียกบุญจากการอนุโมทนา
จะได้บุญ หลายคนบอกว่าโอ้โหอาจารย์สตุ้งสตัวเขาเนี่ยสตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีแต่อยากทำบุญกับอาจารย์ด้วยกลัวว่าเงินน้อยเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรไหม
อืมอืม เออ เออไม่เป็นครับบาทเดียวก็ได้สองบาทก็ได้อยู่ที่จิตใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเมื่อมีความศรัทธาเราสามารถบริจาคออกมาได้ก็เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่แล้ว
เพราะเคยเคยได้ยินประมาณว่าสิบบาทของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ไม่เท่าสิบบาทของเศรษฐีเขาก็เหมือนเป็นเศษตังค์แต่เศษสิบบาทของคนยากที่เก็บของขายมันมีค่าเยอะเพราะนั้นมันต่างกัน
อืม แล้วถ้าคนที่เก็บของขายสละเงินสิบบาทออกมาทำบุญ
เออนั่นน่ะใช่เพราะเขากว่าจะได้เข้ามาเนี่ย ความเสียสละเขาเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะจิตใจแต่ถ้าคนมีเงินเยอะสิบบาทจิ๊บๆนี่แต่แรงศรัทธาต่างกันเลยนะ
อืม อืมฮึ
นะเพราะนั้นบุญเนี่ยมันจะเกิดจากศรัทธาใช่
แรงศรัทธาอืม คุณออนอายุหกสิบสองการงานเป็นไงฮะ
เรื่องการงานช่วงนี้นะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับดวงคนนี้เรื่องของการงานช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าหากคิดจะเริ่มหรือจะทำอะไรเพิ่มขึ้นใหม่หรือจะ เรียกว่าขยายขยับก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าได้อยู่แต่เหนื่อยเดือนนี้ระวังเรื่องของไอ้นี่ด้วยนะระวังการขัดแย้งกับคนรอบข้างไว้ด้วยนะครับระวังการปากเป็นเสียง แต่ดวงเขาเหนื่อยดีเนาะดวงคนนี้
คุณ ก็หกสิบสองแล้วยังถามเรื่องงานอยู่เลย
เออยังเหนื่อยทำดวงเหนื่อยแต่ว่าคือตัวจริงๆดวงเขาเนี่ยต้องให้ลูกหลานบริวารทำถึงจะจ้าบแล้วตัวเองมีคนดูแล
อืม อืมหืม
อืมน่าจะเด่นกว่าเนาะ
ครับคุณสุภาพอายุห้าสิบแล้วจะมีบ้านเป็นของตัวเองไหม
มีครับแต่ว่าต้องได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเหมือนกับว่าจริงๆดวงเขาหน้ามีเกณฑ์จะได้บ้านตั้งแต่ปีนี้แล้วนะครับเพราะนั้นถ้าหากคิดจะทำร่วมกันกับเขาเรียกคนรอบข้างคนรักหรือคู่หรืออะไรงี้ก็ได้นะเพราะดวงคนนี้เป็นดวงอภัพลูกหลานนี่นะลูกหลานบริวารเพราะนั้นมีได้ครับเพราะนั้นถ้าจะทำก็ทำได้เลยนะครับช่วงนี้ถ้าเลยช่วงสองปีมันมียากนะเนาะ
อืม คุณพารินฮะ อายุสี่สิบปีสัมภาสัมภาษณ์งานพรุ่งนี้จะโชคดีไหมคะ
พรุ่งนี้วันจันทร์โอ้โหต้องใหญ่จะมีปัญหานะ อืมเอางี้ก่อนออกบ้านหยิบพระแม่ธรณีไปขนาดก้อนกลางเอ่อ
หยิบอะไร
หยิบดินดินพระแม่ธรณีอ่ะ
แล้วถ้าเกิดบ้านเป็นคอนโดอะ
ยกเสาไว้ <laughs> ดินตรงไหนก็ได้ตรงไหน
ให้อยู่คือถ้าคอนโดก็ลงมาข้างล่างเจอดินที่สวนที่อะไรก็หยิบขึ้นมา
ออกไปข้างนอกอ่ะ ได้ เออก่อนจะหยิบก็บอกพระแม่ธรณีวันนี้ลูกชื่อเนี้ยจะไปสัมภาษณ์งานขอความเมตตาจากแม่ธรณีช่วยเปิดทางให้ลูกได้งานให้ชนะให้อะไรให้กรรมการเขาชนะอะไรประมาณเนี้ยอยู่ที่คำพูดของเราอะแล้วก็เอาดินใส่กระเป๋าไปด้วยพอไปถึงที่งานก็เคาะแม่ตื่นตื่นเหมือนเหมือนแม่แม่เหมือนแม่เขานั่งมานะอาจจะหลับ
อืม
แม่ตื่นตื่นจะเข้าสัมภาษณ์แล้วนะลองตั้งถ้าจิตใจเราเชื่อมีความผ่าน
อืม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 
ลองดู
คำแนะนำอันนี้ไม่ได้เป็นสำหรับทุกคนด้วยมันมันเป็นจังหวะ
ใช่ อ่าของคนนี้ไงเพราะเสานี่คือดิน ดิน
อ๋อถ้าเป็นน้ำอ่ะ
ถ้าเป็นน้ำจะเป็นดาวจันทร์
ก็อาจจะต้องไปอธิษฐานกับ
ก็คือเอาขอน้ำมนต์จากวัดอะไรประมาณนี้
อ๋ออันนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ คุณพารินลองดูนะครับ คุณสิริชัยอายุสี่สิบเจ็ดเรื่องของสุขภาพเป็นไงฮะ
เรื่องสี่สิบเจ็ดสุขภาพดวงคนนี้เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องของความดันเลือดลมกระดูกอ่ะมันจะปวดข้อปวดกระดูกอะไรประมาณนี้แล้วดวงมันจะเป็นลักษณะเหมือนโรคซ้อนด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวเส้นเลือดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดหรือไขมันในเส้นเลือดอะไรเกี่ยวกับพวกความดันเลือดเส้นเอ็นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นดวงคนนี้เรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีครับเออลองเขาเรียกว่าเหมือนกับไปทำไอ้นี่ก็ได้นะเกี่ยวกับบูรณะห้องน้ำหรือบันได ที่สาธารณะเป็นวัดเป็นโรงเรียนอะไรก็ได้ที่เป็นบันไดหรือเป็นห้องน้ำอ่ะนะครับถ้าไม่มีปัจจุปัจจัยธรรมไปทำความสะอาดห้องน้ำก็ได้ห้องน้ำวัดอ่ะก่อนจะไปให้ไปจุดธูปที่พระประธานในโบสถ์ก่อนว่าวันนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้จะมาทำเขาเรียกว่าทำกุศลโดยการจะชำระล้างห้องน้ำอะไรเงี้ยเราเราก็ทำเสร็จพอเสร็จปุ๊บเราก็มาไหว้พระประธานอีกทีว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ไป
อืม อืม
ขัดน้ำน้ำมาแล้วขอแห่งบุญกุศลนี้สิ่งอะไรที่ไม่ดีให้มันหลุดมันหายไปเหมือนกับสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ทำความสะอาดขัดไปอย่างเงี้ยให้เทวดาอนุโมทนากับเราด้วย
ทำวันนี้ อืม อืม
เราก็จะจับ
ต้องทำกี่ห้อง
อ่ะ และห้าห้อง
อ้าว
ห้าห้องถึงสิบห้องแต่ถ้ามันเหนื่อยนักห้องเดียวก็ได้
อ๋อ <laughs> อ่าฮะ
อันนี้ห้าห้าเปอร์เซ็นต์
โอเค คุณภัทริดาอายุยี่สิบสองช่วงนี้มีเรื่องอะไรต้องระวังไหมคะ
ช่วงนี้เหรอมีครับขั้นแรกก็คือหนึ่งระวังปัญหาเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหากับแต่มันจะหนักเรื่องของการเงินก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องเอ่อที่ที่อยู่อาศัยบริเวณเรื่องบ้านเรื่องที่อะไรประมาณเนี้ยนะครับเกี่ยวกับห้องน้ำห้องท่ามันอาจจะตันมันจะรั่วอะไรของมันนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ
อืม
ก็ถือว่าดวงเขาก็โอเค
ครับ
ไม่มีอะไรเพียงแต่อยากกังวลไปนั่นเอง
คุณอรุณอายุห้าสิบห้าจะรวยไหม
ห้าสิบห้าจะรวยไหมดวงนี้เป็นดวงเหนื่อยดีครับเป็นดวงที่ต่อสู้บากบั่นดีเพราะฉะนั้นแต่ถามว่ามีทรัพย์สินมีอสังหาริมทรัพย์ไหมมีครับแต่ถามว่าจะรวยเท่าไหนผมก็ไม่ทราบว่าอะไรคือรวยใช่ไหมบางคนก็มีล้านหนึ่งเขาก็ถือว่ารวย
คำว่ารวยแต่ละคนไม่เหมือนกัน อืม
บางคนมีหมื่นล้านก็ยังว่าจน
อาจารย์มีกี่ล้านครับเนี่ย
ก็ผมตอนนี้ล้านครึ่งแล้วลงไปครึ่งล้านเพราะฉะนั้น ถามว่ามีทรัพย์สินมีที่อยู่อสังหาริมทรัพย์มีครับแต่รวยเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่รู้ว่ามีครับงั้น
อืม คุณกฤษอายุสี่สิบหกเรื่องของการงานเป็นไงครับ
เรื่องการงานดวงคนนี้นะครับงานช่วงเดือนหน้านี้โอเคเลยแต่เดือนนี้ยังไม่โอเคเดือนหน้านี้เรื่องของการงานนะครับอาจจะมีการอะไรก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันอาจจะมีการขยับขยายเรื่องงานหรือตำแหน่งอะไรเพิ่มขึ้นดวงคนนี้มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลนะครับจะได้ไปต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศอะไรก็ไปเถอะแต่ว่าให้ระวังเรื่องอีกอย่างก็คือปัญหาเรื่องของการเงินหรือเรื่องเอกสารนะครับเพราะนั้นจะจะทำอะไรเรื่องเอกสารหรือเซ็นอะไรตรวจสอบดูให้ดีด้วยนะครับเบอร์บ้านให้โชคเนี่ยดวงคนนี้
อืม
เนี่ยว่า
คุณณัฐกิจอายุยี่สิบห้าความรักเป็นไงครับ
ยี่สิบห้าไม่ค่อยจ้าบครับความรักดวงคนนี้ดวงคนนี้เขาบอกต้องได้คู่ต่างถิ่นแดนไกลจึงจะดีต้องได้คู่ที่มีตำหนิหรืออายุมากกว่าจึงจะดีครับเพราะนั้นเรื่องของความรักช่วงนี้ยังไม่ค่อยลงตัวแต่ดวงเขาไม่ใช่ดวงมีคู่คนเดียวนะดวงคนนี้ดวงนี้คู่คนเดียว เออแต่ได้คู่ไกลดีเออเอาคบไปได้คนที่คบอยู่คบมันจะใช้ได้ครับ
อืม อืม ผู้อยู่ไกลจะดี เออ คุณธีรวัฒน์อายุสามสิบแปดจะขายที่ดินได้ไหมครับ
ที่ดินเหรอจริงน่าจะขายได้ตั้งแต่เดือนกรกฎามานู่นแล้วแต่ตอนนี้ยังขึ้นอยู่ติดขัดยังไม่ลงตัวนะครับเพราะนั้นให้ดวงคนนี้ให้ไปเขาเรียกว่า เหมือนกับว่าลอง อืมมันเหมือนต้องไปขอจากพระประธานในโบสถ์นะครับพระประธานในโบสถ์ซึ่งวัดนี้จะอยู่ในลักษณะเหมือนจะ เขาเรียกว่าไปอยู่ทางมันไม่ได้อยู่ติดน้ำแต่ว่าเออวัดในสมมติอยู่ติดน้ำนะแต่วัดที่จะขอได้ตรงนี้ไม่ได้อยู่ติดน้ำแต่ว่าบริเวณวัดเขาจะมีแบบเป็นพระประธานหรือเป็นโบสถ์อะไรที่มันสูงสูงอะ วัดอะไรก็ได้ที่มันสูงสูงอย่างวัด อะไรนะ ไอ้ของสมเด็จโต ไอ้เออวัดดีนะใช่ไหมสูงเลยนะพระองค์สูงอ่ะ
วัดอินทร์ อ๋อหาพระองค์ใหญ่ๆสูงๆอืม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 
เออ เออเออองค์ใหญ่ๆสูงอ่ะวัดหลวงพ่อโตอะไรประมาณเนี้ย นะให้ลองไปขอดู
แต่อยากให้ติดน้ำ
ครับแต่วัดที่ไม่ได้อยู่ติดน้ำอ่ะมันก็
เดี๋ยวเราไปดู เราไปดูจะมีเยอะแยะนะฮะ
อ่าครับนั่นแหละลองดูนะครับ
คุณคุณพรทิพย์เอ้ยไม่ใช่คุณธีรวัฒน์เนี่ย
อ่า นะ
ถ้าไปไหว้จะขอได้
อ่าอ่าครับจะมีโอกาสเลย
อืมคุณพรทิพย์อายุสี่สิบหกถามเรื่องลูกชายจะเป็นอย่างไร
ไม่ค่อยดีครับลูกดื้อลูกดื้อแล้วก็หยังมันเหมือนไม่ได้ดังใจเขาเรียกมีบาปกรรมเรื่องลูกเนาะเพราะฉะนั้นมันก็มันเหมือนกับว่า
ทำไงดี
เขาจะให้มันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดอ่ะเรื่องเขาเพราะนั้นก็เลยทำให้ <coughs> เรียกว่ามีวิบากกรรมเรื่องคู่เพราะนั้นไอ้เรื่องลูกเพราะนั้นเขาบอกอย่าไปคิดอย่าไปกังวลกับเขานะเขาค่อยสอนค่อยนี่ไปเขาอย่างเงี้ยแต่เด็กคนนี้ถามว่าเก่งไหมเขาก็เก่งของเขาอ่ะคือเหมือนว่าเขาจะผ่านวิกฤตผ่านชีวิตได้ด้วยตัวของเขาเอง้นี่ตัวนั้น
อืม โอ อืม
อ่า
คือผมว่าถ้าเขาดูแลตัวเองได้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ
ครับแต่ว่านี่เขาจะห่วงแต่ลูกเขาเนี่ยโดยเฉพาะลูกคนโตอ่ะ
อืม อืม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 โอเค
อืมแสดงว่ามีเชื้อจีนนะเนี่ยคนนี้
อืม
พ่อมีเชื้อจีน
ไม่ต้องกังวลนะ คุณวาสนาอายุห้าสิบสามจะมีคนมาเช่าที่เมื่อไหร่คะ
เรื่องที่ดินเหรอ อืมดวงที่ดินตรงนี้ที่เขาแพงนะเนี่ยนะครับแพงเลยเพราะนั้นถ้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะสังหาริมทรัพย์จริงๆน่าจะมีเข้ามาเดือนนี้แล้วเนี่ยเดือนเนี้ยเดือนเดือนสิบหนึ่งเนี่ยเพราะนั้นก็น่าจะไม่น่าเกินเดือนตุลาคมนี้ตุลาพฤศจิกาสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาครับ
อืม ได้ตามที่ต้องการไหม
แต่ ได้ได้
หมายถึงว่าอยากให้เช่าร้อยบาทได้สัก
ได้ได้เพราะที่คนนี้ที่เขาแพงไง
อืมฮึอืมอืม
นี่แพง ถือว่าที่เขาดีด้วย
คุณนีอายุห้าสิบมีโชคไหม
อืมห้าสิบมีโชคไหมไม่มีฮะดวงเนี้ยไม่มีโชคก็เสียตังค์อีกต่างหาก <laughs> เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องเงินนะเสี่ยงโดนกินนะบอกกันนะ
อืม
ยังยังไม่มีดวงเป็นดวงเหมือนว่ายังต้องเหนื่อยอยู่
อืม คุณชะอ้อนอายุสี่สิบสามจะมีโชคไหมคะ
สี่สิบสามมีโชคลาภไหมยังครับเพราะดวงนี้เขาบอกซื้อสองออกสี่ซื้อสี่ออกสองอะไรประมาณนี้ <laughs> มันเหมือนหวยซื้อแล้วมันมันมันจะสลับกันนะอะไรประมาณนี้
ซื้อทุกตัวเลยสิ
ฮะซื้อทุกตัวเลยเหรออ้าวโอเคกิน <laughs> เพราะฉะนั้นดวงเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภถามว่ามีโอกาสได้ไหมมีแต่ว่ามันจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดแต่ถ้าเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องที่ดินเอออันนี้ดีกว่า
อืม
เนาะถ้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่ค่อยจับมันมาจากงานน่ะดวงครับ
ครับอืม เงินจะมาจากงานนะคุณชะอ้อนอายุสี่สิบสามเมื่อสักครู่ไปที่คุณเชียกรอายุสี่สิบเก้ามันนี่เป็นไงฮะมันนี่
ครับ มันนี่แปลว่า ไม่ใช่มันนี่
เงินเนี่ยแหละฮะไม่ต้องอธิบาย
คือเหมือนเขาเป็นคนชอบกังวลเนาะกังวลวิตกเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ผมว่าเดี๋ยวมีเกณฑ์เสียเงินอ่ะหนึ่งขั้นแรกซ่อมเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยก่อนเลยนะบ้านมันจะเขาเรียกว่ามันจะหลังคารั่วพื้นห้องน้ำจะทรุดท่อตันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะด้วยเพราะนั้นเรื่องการเงินตึงมือครับอันนี้ให้ บริจาคเงินบูรณะพระที่ชำรุดอ่ะพระที่แบบเสียน
อืม
เสียนแตก
ไปดูไปดูตามวัดก็ได้ว่าที่เขาเปิดเปิดรับ
แขนหลุดอะไร เออใช่ใช่ อืมถ้าถ้าอยู่แถวสุพรรณไปวัดท่ากุมเลยเยอะเลยหลายองค์ของอาจารย์วันอ่ะนะก็เนี่ยเพราะดวงวันนี้เขาบอกให้บริบริจาคทรัพย์หรือบูรณะพระที่ชำรุดโดยเฉพาะถ้าเป็นพระปางนาคปกนี่จ้าบเลยเรื่องนี้ปางนาคปก
อะไรนะ อืม อืมอืมอืม
ไปลองทำดูแล้วก็ไปเสี่ยงโชค
เราไปดูของนี้บางทีไม่แน่นะคุณเดินเข้าไปในวัดคุณอาจไปเจอพระปางหน้าปกที่รอกันทำนุบำรุงอยู่ก็ได้
อ่านั่นเนี่ยเขาทำปุ๊บดวงเขาจ้าบเลยฮะ
อืม คุณชยากรนะฮะเมื่อสักครู่ไปที่คุณนรสิริอายุยี่สิบหกงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้มั่นคงแล้วหรือไม่
โอเคครับถือว่าใช้ได้เลยดวงคนนี้ต่อไปอนาคตเป็นเจ้าของกิจการได้เป็นหัวหน้างานได้ดวงคนนี้
อืม
นะครับโดยเฉพาะช่วงของเออแต่ดวงนี้เขาให้แก้วิบากกรรมก็แม่ก่อนเหมือนแม่อยู่เปล่าไม่รู้นะเหมือนว่าดวงคุณแม่จะห่วงหรือมีวิบากกรรมติดอะไรก็แม่เนี่ยนะครับเพราะนั้นเวลาจะทำอะไรไปขอพรกับแม่หน่อยก็ดี
อืม อืม
อืม
คุณประเวศสิบสามธันวาคมห้าเจ็ดก็น่าจะราวๆสามสิบปีนะความรักเป็นไงฮะ
เรื่องของความรักดวงคนนี้ดวงไม่ได้มีคู่คนเดียวนะครับระวังปัญหาเรื่องรักซ้อนเออเพราะนั้นดวงคนนี้เขาบอกเรื่องของแล้วดวงเขาเนี่ยจะดีจะเสียไม่ใช่ใครเลยอยู่ที่การตัดสินใจความคิดของตัวเราเองนะครับเพราะนั้น ถ้ามีคู่เรื่องความรักดูให้ดีก่อนด้วยมันขึ้นเหมือนมันซ้อนอ่ะมันซ้อนอยู่ อืมเพราะเรื่องที่เลือกไม่ได้ได้ไม่เลือก
นะครับคุณชิวอายุสามสิบสี่การงานเป็นไงครับ
เอ่อเรื่องของการงานนะครับดวงคนนี้ดีครับการงานถือว่าใช้ได้เลยเป็นคนที่มีความสามารถความคิดความอ่านดีเสียอย่างคือระวังเรื่องความคิดเนี่ยคำพูดความคิดอะไรประมาณเนี้ยให้ระวังไว้ด้วยนะและอย่างหนึ่งระวังปัญหาขัดกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงด้วยแต่ถ้าพูดถึงความสามารถของคุณโอเคครับเรื่องงาน
คุณปณรัตน์อายุห้าสิบหกจะมีโชคลาภเมื่อไหร่คะ
โอ้ดวงคนนี้สงสัยเรื่องโชคลาภยังไม่มีครับเพราะดวงนี้เงินเขาเรียกเงินหมุนได้มาก็จ่ายไปเป็นลักษณะเหมือนกับเงินยังเรื่องโชคลาภไปดีมันไปเด่นเรื่องงานครับเพราะนั้นถ้าหากว่าไปทำงานนะครับหรือไปติดต่อไปประสานงานที่ต้องเดินทางงานอะไรอันนี้ดีกว่าครับเรื่องโชคยังครับ
คุณกุลธิดาอายุสี่สิบเจ็ดทำอาชีพการเกษตรจะดีไหมคะ
ดีครับเกษตรเพียงพอนะครับและดวงนี้เป็นดวงที่ต้องไม่ใช่เกษตรเนี่ยเหมือนต้องทำงานอะไรเกี่ยวกับน้ำด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำเช่นอะไรก็ได้และเพราะดวงคนนี้เขาเรียกว่าต้องทำงานหลายๆอย่างนะเขาเรียกเหมือนว่าเกิดมาอย่างหนึ่งทำงานอีกอย่างหนึ่งเพราะนั้นการเกษตรได้ทำงานเกี่ยวกับพวกน้ำก็ได้นะครับหรือการขนส่งเกี่ยวกับอะไรภาคเกษตรน้ำอะไรประมาณเนี้ยทำไปเลย
อืม อืม
อืม
คุณธีรพลอายุห้าสิบเจ็ดจะขายที่ได้เมื่อไหร่
โอ้เดือนเดือนเดือนเอ่อเดือนหน้าเนี่ยครับตุลานะครับดวงนี้ก็มีที่หลายแปลงเนาะ
นี่มันเดือนตุลา
เดือนพฤศจิกาเข้าพฤศจิกาเพราะมันเดือนไทยเลขดวงอันนี้เป็นเดือนไทยนะครับเพราะฉะนั้นเลขห้าก็คือเดือน พฤศจิกาเดือนสิบสอง
มันเป็นเลขห้ามันจะเป็นเดือนสิบสองนี่
อืม เจ็ดลบ
เอ้าแล้วมันต้องเอามาเจ็ดลบแล้ว
ก็มันเลขเจ็ดตัว
อ๋อ
อ่าเจ็ดตัว อ่าเพราะฉะนั้น
มันมีโค้ดก็ผมไม่รู้นี่
อามา ธรรมดาธรรมดาเพราะฉะนั้นแสดงว่าที่ตรงไหนก็ได้ที่มันอยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนถ้าเขามีที่ตรงนี้อ่ะตรงนี้ขายได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ลองให้สวดบทยอดพระกันตาปิฎกหน่อย
อืม
นะครับสักสองจบห้าจบอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วตั้งจิตอุทิศให้กับ
อืม
จิตวิญญาณเจ้าที่ที่เขาอยู่อ่ะนะดวงคนนี้ต้องสวดมนต์เออแล้วเดี๋ยวจะจับ
อ๋อ โอเคคุณราณีอายุหกสิบเจ็ดสามีบอกมาแค่นี้ฮะ
สามีโอเคสามีแต่ดูในนี้ไม่มี <laughs> เขาเรียกสามีมีไม่มี
อืม
ความรักให้ลงตัว
อืม
แสดงว่าดวงคนนี้เขาบอกว่าถ้าไม่ได้คู่ของคนอื่นคู่ก็ไปมีที่อื่นความรักไม่ลงตัวเขาเรียกทุกเรื่องคู่อ่ะนะเพราะนั้นสามีไม่มี
อืม โอเค อ่า ทางแก้ไงปล่อยวาง
ใช่ต้องนิ่งนิ่งนิ่งไปก่อนเพราะดวงเขาเป็นดวงเขาเรียกว่าเป็นดวงที่ว่า แต่แต่ดวงเขาเป็นคนแข็งนั่นเนี่ยดวงคุณอะไรเนี่ยนะเพราะนั้น
คุณราณี
อ่าเพราะนั้นคุณปานีช่วงนี้ถ้าเรื่อง
ราณี
อ่าถ้าเพราะนั้นถ้าเรื่องช่วงความรักเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยดีอย่าเพิ่งไปทุกข์กังวลกับมันปล่อยให้มันไอ้นี่ไปก่อนแต่ไม่ดีครับ
อืมโอเคอืมคุณจุรีพรอายุสามสิบแปด การงานเป็นไงครับ
เนี่ยสามสิบแปดงานเหนื่อยหน่อยครับระวังขัดกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะที่เป็นผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ยดวงคนนี้จริงๆงานก็เหมาะกับงานที่ต้องเดินทางติดต่อประสานต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศดีครับเพราะฉะนั้นเรื่องงานช่วงนี้ยังไม่ดีครับต้องดีปีหน้าหลังมกราคมไปแล้ว
อืม โอเค
เออช่วงเดือนนี้ไม่จ้าบเดือนสิบหนึ่งเดือนสิบสองนี่ไม่จ้าบเลย
ประคองตัวไว้ก่อน
อ่ะครับมีอะไรนิ่งอย่างเดียวเลยนะไม่งั้นโดนนะตัวเอง
นิ่งนี่คือต้องทำงานไปด้วยนะไม่ใช่นิ่งแล้วไม่ทำ
ทำเดี๋ยว ถ้าไปทำโดนนายเลยเดี๋ยวเพื่อนนี่
คุณชัดอายุหกสิบสามขายที่ดีไหมขายที่ได้ไหม
เออแล้วทำไมต้องขายด้วยล่ะเพราะมันขึ้นเหมือนกันแต่ขายมั่งไม่อยากขายมั่งอะไรประมาณนี้มันขึ้นเหมือนกับว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์ยังไม่ใช่ช่วงนี้ไม่ใช่
อืมอืมอืม
นะครับเพราะนั้นยังขายไม่ได้ครับ
คุณระวีกาเหรอ
เดี๋ยวก่อน ถามว่าที่ตรงนี้มันที่มรดกพ่อป่ะ ถ้าหากเป็นที่มรดกพ่อพ่อไม่ให้ขายนะ
อืม
พ่อพ่อไม่ขาย
ถ้าเป็นที่มรดกพ่ออย่าขาย
ใช่พ่อไม่ให้ขายแต่ถ้าเป็นที่ของคุณเองซื้อมาเออก็แล้วไปแต่ที่ตรงนี้ต้องอยู่ใกล้น้ำนะเป็นร่องน้ำหรือคลองน้ำอยู่ใกล้ๆแล้วที่ตรงนี้มันจะอยู่ตรงตรงเรื่องเหมือนอยู่ตรงทางแยกมันจะเป็นเหมือนเป็นที่มุมแหลมอะถ้าเป็นตามที่ผมบอกขายได้
อืม โอเค ทางอย่างนี้พออย่างนี้ก็ไปขุดร่องน้ำทำทางแยกเลย
มันต้องมีของมันโดยธรรมชาติธรรมชาติของมัน
<laughs> คุณชัดนะฮะลองไปดูแล้วกันว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ คุณระวีการอายุห้าสิบแปดวันที่หนึ่งกันยายนนี้จะถูกหวยไหมคะ
หนึ่งกันยาวันวาเลนไทน์ มีโอกาสถูกนี่เบอร์เบอร์ ต้องถามว่าพ่อเขาอยู่ไหมถ้าพ่ออยู่นะเอาเบอร์พ่อเนี่ย
เบอร์พ่อ
เบอร์เบอร์พ่อคืออายุพ่อแล้วก็เบอร์บ้านที่พ่ออยู่นั่นแหละอันนั้นแหละซื้ออันนี้
อายุ วันเกิดวันเกิดพ่อได้ไหม
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละเอาเอาอันนั้นเลย
อืม ลองไปดูนะคุณรวีการอายุห้าสิบแปดคุณสง่าอายุหกสิบเจ็ดเรื่องสุขภาพเป็นไงครับ
โอ้ไม่ค่อยดีเลยดวงคนนี้สุขภาพเป็นโรคซ้อนอีกนะเหมือนมันเป็นสองอย่างอะไรประมาณเนี้ยเพราะนั้นเรื่องสุขภาพนี่ต้องให้ระวังตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาธันวามกราปีหน้าก็ยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะนั้นต้องดูแลเรื่องสุขภาพนะเพราะมีโอกาสโดนผ่าตัดนะครับดวงคนนี้เกี่ยวกับกระดูกหรือเส้นอะไรข้ออะไรประมาณเนี้ยอันนี้แสดงว่าเขาเคยมีวิบากกรรมแบบไปตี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 สัตว์อะ
อืม
ตีหลังหรือตีขามันเนี่ย
อืม
เนี่ยดวงคนเนี่ยเพราะนั้นก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆนะ
อืม
งั้นเดี๋ยวโดนผ่าตัดนะนี่
โอเค ไปต่อที่คุณเปรมฮะอายุห้าสิบแปดปีอยากทราบเรื่องการเงินฮะเป็นไงครับ
การเงินก็โอเคมันช่วงอาจจะเหนื่อยมั่งหมุนมั่งอะไรของมันเพราะนั้นเรื่องของการเงินการทองช่วงของเดือนนี้อาจจะติดขัดบ้างแต่ก็ถือว่าดีครับปีนี้ยังหมุนยังไปได้ดีอยู่เพียงแต่ให้ระวังอย่างเดียวคือเรื่องสุขภาพคุณนะครับสุขภาพจะไม่ค่อยดีเพราะนั้นถ้าคิดมากกังวลวิตกอันนี้ไม่ดีครับเพราะนั้นเงินยังหมุนได้ดีอยู่ยังไปได้อยู่ครับ
อืม คุณวลัยพันธ์ฮะเกิดปีฉลูอายุห้าสิบสี่จะรวยกับเขาจะมีโชคลาภบ้างไหม
ถ้าเรื่องการเสี่ยงโชคลาภดวงคนนี้ถ้าคุณหวังคุณจะไม่ได้แต่ถ้าคุณซื้อแบบไม่ได้คาดหวังคุณจะได้
แล้วถ้าซื้อแบบไม่คาดหวังจะเป็นยังไง
ก็คือเหมือนว่าเดินไปเห็นก็อ้าวซื้อเผื่ออะไรประมาณเนี้ยถ้าไปยืนจ้องโหเลขนี้เลขเดียวโดนกินเพราะ
งั้นก็ทำแบบเดินเดินแล้วก็หยิบแล้วก็จ่ายเงิน
เออ เออแบบนั้นน่ะแบบนั้นน่ะคือเหมือนก็อ่ะมีโชคก็แบบถ้าดวงคนนี้ถ้าจะซื้อหวยต้องซื้อวันอังคาร สิบเอ็ดโมงไปแล้ว
อ๋อ
เอาแล้วเขาดวงเขาต้องมาช่วงนี้
สิบเอ็ดโมงถึง
แต่สิบเอ็ดโมงไปแล้วก็อย่าให้เกินเที่ยง
อ่าฮะ
อ่าก็คือเก้าโมงแล้วเป็นวันอังคารแล้วคนที่จะซื้อไอ้คนนี้จะอายุไม่เยอะ จะเป็นผู้ชายอายุไม่เยอะแล้วเขาจะนั่งกันอยู่สองคนคู่กันนะผู้ชายคนนี้
อืม
คู่กันลองไปดูเดี๋ยวไปเจอเองนะ
แล้วคือถ้าถ้าไปเล็งตามหาอย่างนี้ก็จะไม่ถูกอีก
<laughs> ถ้าดู ไม่รู้เดี๋ยวเขาเข้าไปที่วัดเดี๋ยวก็เจอมันนั่งเป็นแผงอยู่อะจะมีไอ้คนนี้ไอ้สองคนมันนั่งคู่กันอายุไม่เยอะ
อ่าฮะ
เนี่ยที่ลองลองเสี่ยงตรงนี้เอา
คุณวลัยพันธ์ลองดูนะฮะคุณพิชตพงศ์อายุหกสิบสี่จะมีโชคลาภไหมครับ
อายุหกสิบสี่มีโชคลาภไหมทีนี้ดวงคุณเออถือว่าใช้ได้นะดวงคนนี้เรื่องของโชคลาภการเสี่ยงมีโอกาสครับโดยเฉพาะเดือนหน้าเลยเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งนี่แหละนะครับมีโอกาสครับมีโอกาสถูกหวย
คุณกัลยาอายุสี่สิบแปดโชคลาภเป็นไงฮะ
โชคลาภหมดเลยเนาะแสดงว่าดวงนี้ไม่มีครับเรื่องโชคลาภยังไม่โอเคครับเพราะงั้นถ้าหากเราคาดเราหวังเงินจะยิ่งออกนะเพราะนั้นต้องระวังประวัติเรื่องของการเงินการทองเอาไว้ด้วยทำบุญบ่อยๆหน่อยดวงคนนี้ไปทำบุญเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าวัดอะครับค่าไฟอะนะไม่ใช่หมายถึงไป
อืม อืมอืม
หยอดน้ำมันตะเกียงไม่ใช่เพราะพระเขาไม่ได้ใช้ตะเกียง
ทำบุญบริจาคอืม
เพราะนั้นผมเห็นว่าคนนี้ทำบุญไปหยอดน้ำมันแต่ผมว่าไม่ใช่ไปเสียค่าไฟดีกว่า
เอาเงินเนี่ยคือเอาเอาเป็นปัจจุบันเนี่ย
เออ ใช่อย่างนั้นดีกว่าน้ำมันไม่จับแล้วนอกจากว่าพระป่าที่ท่านไม่มีไฟฟ้าเออเอออย่างเงี้ยให้นะจ๊ะก็เดี๋ยว
โอเคอันนั้นก็ใช่แบบนั้น คือเวลาจะทำบุญอะไรนี่ให้คำนึงถึงความเป็นเป็นจริงในปัจจุบันด้วย
เอ อ ใช่ อืมมันอันนี้มันจะได้ผลเร็ว
อืม คุณปสุตาอายุสี่สิบห้าจะสอบบรรจุหรือได้ย้ายสถานที่ทำงานไหมคะ
ได้ย้ายครับย้ายปีหน้านะจ๊ะ ปีหน้าย้ายย้ายย้ายไปอยู่แถบนู้นน่ะตะวันออกหรือไปทางริมน้ำอะไรจังหวัดที่มันอยู่ใกล้น้ำอะไรเงี้ยดวงนี้ต้องอยู่ไกลต่อไปมีอนาคตเป็นหัวหน้าอะไรนะเนี่ยตำแหน่งเขาอะทำงานราชการจ้าบนี่นี่
อืมอืม
ได้ครับมีโอกาสได้
โอเคอีกท่านหนึ่งฮะคุณอนันตาอายุห้าสิบแปดอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่ง
ครับแถวกันเลยใกล้ๆกันเลยซอยวัดธรรมมงคล
ที่อยู่ควรจะปรับปรุงอย่างไรให้ดีขึ้น
ดีขั้นแรกคือหนึ่งจัดที่ให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้รกเพราะว่าบ้านของมันจะเยอะเหลือเกินมันรกเล็กอย่างหนึ่งด้านหลังของบ้านนะครับถ้ามันมันมืดมาอะไรให้ติดหลอดไฟไว้ด้วยหน้าบ้านให้ให้ติดพวกเอ่อเขาเรียกว่า มันมันเป็นเหมือนกับจะเป็นเป็นพวกพวกบอนนะพวกบอนพวกว่านนะ รู้จักต้นบอนไหม เอาไม่รู้จักต้นบอนจะเป็นบอนสีอะคล้ายๆเหมือนว่านที่มันปลูกแล้วมันขึ้นเป็นไม้ดอกไม้ประดับอะ
อ๋อ
เออเพราะนั้นดวงคนนี้เขาบอกว่านะ
ปลูกกล้วยไม้ได้ไหม
ฮะ
กล้วยไม้ได้ไหม
กล้วยไม้มันไม่ใช่บอนนะเพราะนี้อันนี้เขาบอกต้องเป็นบอนเพราะดาวศุกร์ศุกร์นี่ศุกร์ราหูเนี่ยคือพวกบอนพวกไม้ไม้ประดับที่เป็นพวกสวยๆอ่ะ
อ๋อ
อืมเพราะฉะนั้นแล้วตรงตรงหน้าบ้านกูรู้สึกมันจะมีปลวกขึ้นแล้วนะ
อ่าฮะ
ตรงไม่ตรงตรงรั้วประตูเขาเขาบอกมีปลวกขึ้น
อ่า อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นให้จัดบ้านใหม่หนึ่งห้ามเสียงดังสองห้ามวางของรกสามให้ดูห้องน้ำด้วยห้องน้ำมันจะพังแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยวเผลอๆปรับแผนใหม่หมดแล้วเนี่ยดวงคนนี้เกี่ยวกับเรื่องบ้าน
อืม แล้วเดี๋ยวจะดีขึ้น
อ่าครับทำแล้วเดี๋ยวก็จะจ้าบขึ้น
โอเค นี่คือทั้งหมดของศาสตร์พยากรณ์ประจำวันนี้กับการสนทนากับอาจารย์ยักษ์เรือเอกจิรศิทฏ์แสงวิไลหรือที่หลายๆคนรู้จักในนามของอาจารย์สะพานเดินเรือนะฮะอย่าลืมใครที่อยากจะร่วมทำบุญกับอาจารย์ยักษ์ถวายทอดกฐิน
พระหยกกฐินกับพระหยก
วันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่วัดท่ากลุ่ม
ถ้ากลุ่มจะไปด้วยกันก็ได้ติดต่อมาเดี๋ยวได้ไปร่วมกัน
อ่า นะฮะ หรือจะร่วมเดินทางไป ทัวร์พม่า
พม่า
ผู้กามมันเดเล
อินเล
อินเล
วันที่สิบแปดถึงยี่สิบสองพฤศจิกาถ้าจะไปชเวดากองอินแขวนจะเป็นช่วงปลายเดือนมกราถึงกุมภาพันธ์ต้น
ถึงยี่สิบสอง นะฮะ อันนั้นวันนั้นเดี๋ยวว่ากันอ่าฮะเอาเบื้องต้นก่อนสิบแปดถึงยี่สิบสองเอ้ยสิบห้าถึงยี่สิบสอง
เอาได้ว่ากันอีกทีนะครับ ครับ ครับอีกไม่ครับอีกไม่กี่ที่เอง
อืม
นะก็ไปเพราะว่ายังมีบางท่านอาจจะลังเลหรือว่ายังใจใจนะครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่ต้องทำพาสปอร์ตแล้วแต่มันจะมีผลในเรื่องของการจองที่นั่งเพราะเครื่องนะมันต้องจองไว้ก่อนจะได้ไป
สิบแปดถึงยี่สิบสอง อ๋อ อ่าฮะ เครื่องอะไร
รู้สึกจะเป็นนกแอร์แอร์เอเชียอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แน่นอน
อืม <laughs> ลองดูแล้วฮะติดต่ออาจารย์ยักษ์ได้ทั้งหมดทั้งการร่วมทำบุญหรือจะเดินทางไปพม่านะฮะรีบๆกันละกันนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า อาจารย์ยักษ์ทิ้งท้ายนิดหนึ่งฮะ
ครับช่วงระยะนี้นะครับเราจะเห็นว่าเกิดของเรื่องของดินฟ้าอากาศจะเปลี่ยนแปลงหนึ่งฝนจะตกทางภาคใต้ลงขึ้นอากาศจะเริ่มหนาวเย็นเพราะนั้นให้ระวังเรื่องของสุขภาพของทุกท่านด้วยนะครับไงก็ดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยครับ
ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมอาจารย์ยักษ์พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ